นกยุงดาราเจ้ามาเพื่อหยุดข้าอย่างนั้นหรือ หลายปีก่อนชิงตี้บังคับให้พวกเรายอมจำนนพวกเรายอมรับเขาเป็นราชาแล้วทว่าเจ้าหันหลังให้กับเขาเข้าร่วมกับพวกปีศาจเป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะหยุดเจ้า ในครั้งนั้นพอพวกเรายังแข็งแกร่งไม่มากพอบัดนี้ชิงตี้จากโลกไปแล้วไฉนปีศาจจึงต้องอยู่ภายใต้ฝ่ามือของมนุษย์ด้วย ในเมื่อเจ้าคิดไม่ตรงกันเช่นนั้นข้าจะไม่ให้เจ้าผ่านไป ระวัง ที่นี่อันตรายมากส่วนอินเจ้ากลับไปหาศิษย์พี่ก่อนเถอะ เจ้าลุยเรายังมีบัญชีที่ต้องสะสางกันอยู่ วางใจเถอะในเมื่อเรามาจากนิกายเดียวกันข้าจะทำให้เจ้าไม่ตายอย่างทรมาน หน้าขันวิชากระบี่ของเจ้ายังด้อยกว่าศิษย์น้องเย่และข้ามากเจ้าคนทรยศตายไปซะเถอะ แน่นอนว่าถ้าในแง่กระบี่อย่างเดียวข้าคงเทียบพวกเจ้าไม่ได้แต่ในการต่อสู้การใช้กระบี่ไม่ใช่วิธีเดียวที่จะเอาชนะศัตรูได้ ดูอย่างฮาวาชิงหวินเขามีวิชากระบี่อะไรกันผู้ที่อยู่ระดับวังวิญญาณขั้นแปดคนนั้นใช้กระบี่ด้วยเหรอ เอ๊ะพลังชั่วร้ายนี่มันอะไรกัน ไม่ว่าข้าจะเคลื่อนย้ายพลังวิญญาณของข้าอย่างไรก็ไม่สามารถหลบหนีจากพันธนาการทั้งสองนิ้วได้ ในเมื่อเจ้าเสนอหน้าเข้ามา ก็จงตายก่อนเป็นคนแรก แข็งแกร่งมาก มันกินอะไรลงไปเหตุใดจู่ๆถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมาขนาดนี้ คิดว่าคงเป็นยาที่เพิ่มพลังให้กับตัวเองโดยแลกกับอายุไข เจ้ายอมสละทุกอย่างในนิกายเพื่อเข้ากับพวกนิกายปีศาจถึงขั้นยอมเสียอายุขัยของตัวเองไปงั้นเหรอเพื่อที่ทำร้ายอดีตศิษย์นิกายเดียวกัน นี่มันคุ้มค่าแล้วงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่ามีอะไรไม่คุ้มเล่าในนิกายกระบี่ชิงหวินไม่ว่าข้าจะพยายามฝึกฝนมากเพียงใดข้าก็มักจะถูกผลักไสออกไปเสมอสำหรับนิกายนี้ข้าก็เป็นได้มากที่สุดแค่ศิษย์คนหนึ่งเท่านั้น อัจฉริยะอย่างพวกเจ้าจะเข้าใจความเจ็บปวดที่คนธรรมดาอย่างเรารู้สึกได้อย่างไรกัน มันมาแล้ว แย่ละสิครั้งนี้หยุดไม่ได้แน่ๆ ศิษย์น้องเย่ตายไปซะเถอะ อะอะไรกัน พ่อ ถอยเร็วเข้า นกยุงดารา ข้าไม่เป็นไรสนใจเรื่องตัวเองก่อนเถอะ ช่องว่างพลังของข้ากับเจ้าลุยแตกต่างกันเกินไปขืนเป็นแบบนี้ต่อไปแม้แต่วิหกดาราก็คงต้านไหวไม่อยู่แน่จะทำยังไงดี ศิษย์น้องกับคนอื่นๆกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขันงั้นหรือ เฮ้อแค่นิดๆหน่อยๆคงไม่ถือว่ามีการทำงานหรอกนะ เริ่มแผนการฉุกเฉิน เอ๊ะ นี่มัน ไงศิษย์น้อง ศิษย์พี่ว่าท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ข้าไม่ได้อยู่ที่นี่จะให้พูดก็คือนี่เป็นโปรแกรมฉุกเฉินที่ข้าทิ้งไว้ล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงในพื้นที่นี้เท่ากับหนึ่งวินาทีในโลกภายนอก จากนี้ข้าจะสอนวิชากระบี่ให้กับเจ้าเพื่อเอาไปจัดการเจ้าลุยในการโจมตีเดียว เอ๊ะ หือความรู้สึกที่คุ้นเคยนี้ เหตุใดถึงดูคล้ายกับว่า ชิงตี้ ข้าเล่นพอแล้วตอนนี้พวกเจ้าตายไปได้แล้ว กระบี่แยกวาลีปานโคจร เป็นไปได้ยังไงกันเหตุใดจู่ๆนางถึงแข็งแกร่งขึ้น เจ้าลุยจงมาเป็นคนทดสอบท่าโจมตีใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าซะ